สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนชีววิทยาพื้นฐานม.ปลายบทที่สองนะครับ คือเรื่องของดุลยภาพของสิ่งมีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยครับต้องมีกลไกในการรักษาดุลยภาพ ดุลยภาพคำนี้ครับคือสมดุลต่างๆของร่างกายนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำ อุณหภูมิ พี เอช แร่ธาตุต่างๆ พวกนี้ต้องเหมาะสมให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตนะครับ ซึ่งหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่มีการรักษาดุลยภาพก็คือเซลล์นะครับ เซลล์เนี่ยมีขนาดเล็กมากนะครับ จริงๆส่วนใหญ่ก็ประมาณ ยี่สิบ ไมโครเมตร ไมโครก็คือ สิบกำลังลบหกนั่นเองก็คือ ยี่สิบ คูณ สิบกำลังลบหก เมตร ก็คือเล็กขนาดที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดังนั้นครับเราต้องอาศัยกล้องจุลทรรศน์ในการศึกษาเซลล์นะครับ ซึ่งเซลล์เนี่ยครับมีการรักษาดุลยภาพของมันด้วยการลำเลียงสารผ่านเซลล์นะครับ เซลล์หลายๆเซลล์นะครับประกอบรวมกันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตเองก็ต้องมีกลไกในการรักษาดุลยภาพของตัวสิ่งมีชีวิตมันนะครับ แล้วก็ต้องมีภูมิคุ้มกันของร่างกายมาป้องกันเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับในบทนี้นะครับสิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับในเรื่องบทที่สองของดุลยภาพของสิ่งมีชีวิตนะครับ สิ่งที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับเซลล์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์ การลำเลียงสารผ่านเซลล์ กลไกการรักษาดุลยภาพของสิ่งมีชีวิต แล้วก็เรื่องภูมิคุ้มกันของร่างกายมีทั้งหมดห้าเรื่องนะครับ ที่เราจะเรียนกันในบทนี้ นั้นเรามาเริ่มดูเรื่องแรกกันเลยครับ เรื่องแรกครับ เรื่องโครงสร้างของเซลล์นะครับ อย่างที่บอกไปเซลล์นะครับ คือถือว่าเป็นหน่วยย่อยที่สุดของสิ่งมีชีวิต ที่ยังมีการรักษาดุลยภาพอยู่ จริงๆนะครับ ในเซลล์ก็ยังมีออร์แกเนล แล้วก็มีโมเลกุลที่มาประกอบกันเป็นออร์แกเนล แต่อันนั้นเราไม่ได้ถือว่ามันมีการรักษาดุลยภาพแล้ว จึงไม่ได้ถือว่าเป็นหน่วยย่อยของหน่วยย่อยที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะครับ เราถือว่าเซลล์เป็นหน่วยย่อยที่สุดนะครับ เซลล์หลายๆเซลล์นะครับ มันรวมกันเป็นเนื้อเยื่อนะครับ ทิชชู ดูตามรูปนี้เลยก็ได้ครับ เซลล์แต่ละเซลล์นะครับรวมกันเป็นเนื้อเยื่อ เห็นไหมครับ มีเนื้อเยื่อก็คือประกอบจากเซลล์หลายๆเซลล์ร่วมกันครับ เสร็จปุ๊บเนื้อเยื่อหรือทิชชูนะครับ มารวมกันเป็นอวัยวะหรือออร์แกนครับ อย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างก็คือกระเพาะนะครับ ก็มีเนื้อเยื่อหลายๆส่วน มีเนื้อเยื่อส่วนชั้นนอกชั้นในอะไรก็ว่าไปนะครับ มารวมกันเป็นอวัยวะ แล้วทีนี้พออวัยวะมารวมกันทำงานประสานกันกลายเป็นระบบของอวัยวะหรือว่า organ system นะครับ ซึ่งจะประกอบกันเป็นสิ่งมีชีวิตในที่สุด นั่นเองนะครับ อันนี้คือการจัดระบบของสิ่งมีชีวิตนะครับ นั้นเซลล์จะเห็นได้ว่าเป็นหน่วยย่อยที่สุดนะครับ ซึ่งเซลล์ส่วนใหญ่นะครับมีขนาดประมาณ ยี่สิบ ไมโครเมตรนะครับ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เราสามารถแบ่งเซลล์เป็นสามส่วน คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ส่วนไซโตพลาซึม แล้วก็ส่วนของนิวเคลียสนั่นเองนะครับ นั้นถ้าเราลองดูครับทีละส่วนกันเลยเนาะ ส่วนแรกส่วนห่อหุ้มเซลล์ ชื่อบอกอยู่ว่าห่อหุ้มเซลล์ก็คือต้องอยู่ ด้านนอกเลยถูกไหมครับ อยู่ด้านนอก ของเซลล์ นอกสุด ส่วนห่อหุ้มเซลล์ประกอบด้วยสองส่วนหลักๆครับส่วนแรกคือผนังเซลล์เรียกว่า cell wall อันนี้อยู่นอกสุดของจริงเลยนะครับ ของเซลล์พืชนะเป็นเซลลูโลสเซลลูโลสเนี่ยคือสายโพลิเมอร์ของกลูโคสรู้จักโพลิเมอร์ไหมครับ โพลิเมอร์ก็คือ การที่เราเอาหน่วยย่อยๆเรียกว่าโมโนเมอร์นะครับหลายๆอันมาต่อต่อต่อกันเป็นสายยาวๆนะครับ ไปเรื่อยๆอันนี้เรียกว่าโพลิเมอร์ ครับ โพลิเมอร์ประกอบด้วยโมโนเมอร์ต่อกัน ซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นถ้าเซลลูโลสของพืชนะครับก็คือเอากลูโคส น้ำตาลกลูโคสนะครับมาต่อต่อต่อกันเป็นสายยาวกลายเป็นเส้นใยเซลลูโลสที่มีความแข็งแรงสูงนะครับ ส่วนผนังเซลล์ของราครับราเป็นสารประเภทไคตินไคตินอันนี้นะครับเป็นคาร์โบไฮเดรต เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตตัวหนึ่งนะครับจะเป็นอนุพันธ์ของ พวกน้ำตาลนะครับอันนั้นเราจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับถ้าอยากเรียนลึกๆไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับ biochemistry น่าจะอยู่ในวิชาชีวะเพิ่มเติมนะครับ ผนังเซลล์พวกไคตินอันนี้เนี่ยไคตินถ้าใครรู้ก็คือจะเป็นสารชนิดเดียวกับ เปลือก แข็งของพวก แมลง นะครับกุ้ง ปูพวกนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความแข็งแรงถูกไหมครับเปลือกแมลงก็แข็งนั้นผนังเซลล์นะครับเอาสารชนิดนี้มาทำก็มีความแข็งแรงสูงนะครับส่วนแบคทีเรียก็มีผนังเซลล์เหมือนกันครับเป็นสารกลุ่มที่เรียกว่าเปปติโดไกลแคน นะครับส่วนสัตว์ ไม่มีผนังเซลล์นะครับสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่มีผนังเซลล์นะครับ ผนังเซลล์หน้าที่ของมันนะครับคือ ให้ความแข็งแรง นะครับ และทำให้เซลล์คงรูปอยู่ได้ อันนี้นะครับจะ มีเรื่องของ การให้ความแข็งแรงนะครับถ้าเราจะไปดูในบทถัดๆไปครับเรื่องการรักษาดุลยภาพเราจะเห็นเรื่องหนึ่งก็คือว่า พืชนะครับ เซลล์พืชมันมีผนังเซลล์ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเวลาสมมุติว่ามีน้ำแพร่ผ่านเข้าไปในเซลล์พืชเยอะๆๆๆเซลล์พืชมันจะบวมเต่งออกมาครับบวมเต่งออกมา แต่กลับกันถ้าสมมติเป็นเซลล์สัตว์เซลล์สัตว์มันไม่มีผนังเซลล์นะครับในเมื่อมันไม่มีผนังเซลล์เนี่ย มันก็ยืดหยุ่นนะพอน้ำเข้าไปเยอะๆเยอะๆเข้ามันก็แตกออก นะครับแต่เซลล์พืชแค่เต่งนะครับเซลล์พืชจะแค่เต่ง แต่ไม่แตก แต่เซลล์สัตว์ ก็จะ เซลล์แตกเพราะว่าสัตว์ไม่มีผนังเซลล์ที่ให้ความแข็งแรง แต่เซลล์พืชมีนั่นเองครับ ดังนั้น เซลล์พืชก็จะมีความแข็งแรงกว่าเซลล์สัตว์แต่ว่าการที่เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ก็มีประโยชน์หลายอย่างเหมือนกันก็คือต้อง แลกเอาความแข็งแรงออกไปสักนิดนึงเพื่อประโยชน์ด้านอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันภายหลังนะครับอ่า ถัดเข้ามาจากผนังเซลล์นะครับเป็นเยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane นะครับ เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเป็นโครงสร้างที่ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องมีนะครับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องมีเยื่อหุ้มเซลล์จำไว้เลยครับถ้าสิ่งมีชีวิตไหนไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์ มันก็คือไม่มีขอบเขตของเซลล์นั่นเองก็คือไม่ถือว่ามีเซลล์นะครับ โครงสร้างหลักของเยื่อหุ้มเซลล์ครับเป็นสารฟอสโฟลิปิดเรียงตัวกันสองชั้นโดยหันหน้าลิปิดเข้าหากันอ่าดูฟอสโฟลิปิดคือรูปทางขวาครับฟอสโฟลิปิดประกอบด้วยฟอสโฟฟอสเฟตครับอันนี้คือหมู่ฟอสเฟต มีหมู่ฟอสเฟต หมู่ฟอสเฟตนะครับสูตรทางเคมีก็คือ พี โอ สี่ ติดประจุสามลบ นะครับ แล้วลิปิดคือส่วนไหนลิปิดคือส่วนตรงนี้ครับที่เป็นหางของมันเนี่ยอันนี้เรามองว่าเป็นหัวนะครับอันนี้มองว่าเป็นหาง หางของมันครับเป็นฟอสโฟลิปิดเอ่อเป็นเป็นลิปิดครับมีสองสายนะครับสองสายสายหนึ่งเป็นสายที่อิ่มตัวและอีกสายหนึ่งเป็นสายไม่อิ่มตัวนะครับสายไม่อิ่มตัวดูหน่อยดูตรงนี้ครับไม่มีพันธะคู่อยู่ อ่ามันจะหักงออย่างนี้ครับเป็นพันธะคู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้มันไม่อิ่มตัวนะครับ ส่วนฝั่งนี้อิ่มตัวอัน ถ้าเราดูเรื่องของสภาพขั้วนะครับ ลิปิดหรือไขมันตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่ ไม่มีขั้วถูกไหมครับลิปิดมันไม่มีขั้วเนาะมันเป็นสายไฮโดรคาร์บอนยาวๆอย่างนี้แต่ฟอสเฟตตรงนี้ครับมันติดประจุสามลบ นะมีประจุแสดงว่ามีขั้วแน่ๆนั้นส่วนหัวเนี่ยเป็นส่วนที่มีขั้ว นะครับ ถามว่าเรื่องของการมีขั้วไม่มีขั้วมันเกี่ยวอะไรด้วยนะครับเพราะว่าเราลองจินตนาการดูนะครับเวลาเซลล์มันอยู่ในร่างกายเนี่ย มันล้อมรอบด้วยน้ำ นะครับมีน้ำอยู่ภายนอกเซลล์เต็มไปหมดเลยแต่น้ำในเลือดน้ำที่อยู่ตามเนื้อเยื่ออะไรน้ำเหลืองอะไรก็ว่าไปนะครับมันมีเซลล์เออมันมีน้ำอยู่ล้อมรอบเซลล์ดังนั้นเนี่ยครับ สารที่มีขั้วมันก็ชอบอยู่กับสารที่มีขั้วเหมือนกันสารที่ไม่มีขั้วก็จะอยู่กับสารที่ไม่มีขั้วเหมือนกันถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวของฟอสโฟลิปิดเนี่ยมันก็จะพยายามเรียงตัวนะครับให้เอาด้านที่มีขั้วออกไปด้านนอก นะครับนั้นก็คือถ้าดูตามรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่า มันเรียงตัวกันอย่างนี้ถูกไหมครับ ไอ้กลมๆก็คือฟอสเฟตนะครับไอ้ที่เป็นหางยาวๆอันนี้ก็คือตัวของ ไขมันครับมันเรียงตัวกันอย่างนี้เพื่ออะไรครับอ่านี่เรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าชั้นนอกสมมุตินี่คือนอกเซลล์ นอกเซลล์อย่างที่บอกไปมีน้ำอยู่ ถูกไหมครับในเซลล์ในเซลล์ก็ประกอบไปด้วยน้ำเหมือนกันครับร่างกายคนเราประกอบไปด้วยน้ำประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงยังไงก็มีน้ำ ดังนั้น ด้านนอกเซลล์ในเซลล์เป็นน้ำหมด ในเมื่อตัวของฟอสโฟลิปิดไม่มีเอ่อมีขั้วถูกไหมครับแล้วน้ำก็เป็นสารมีขั้ว ฟอสโฟลิปิดจึงหันมาอยู่กับน้ำถามว่าทำไมน้ำมีขั้วอ่า ลองดูนะครับอันนี้ทวนความรู้เคมีให้นิดนึงโครงสร้างของน้ำเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับเป็น ลักษณะโครงสร้างของมุมงอมีคู่โดดเดี่ยวสองคู่นั้นจะเห็นได้ว่ามีขั้วแน่ๆครับเห็นไหมครับนี่เป็น dipole moment ขึ้นไปนั้นมันมีขั้วครับ นั้นสารมีขั้วจะอยู่กับมีขั้วภายมันเลยจัดตัวให้ตัวฟอสโฟลิปิดออกมาอยู่ข้างนอกในขณะเดียวกันตัวของหางมันเนี่ยครับอย่างที่ออกไปเนาะมันเป็น ครับอ่าเป็นเป็นไฮโดรคาร์บอนยาวๆไม่มีขั้วนั้นมันก็จะจัดให้ไม่มีขั้วเนี่ยอยู่ด้วยกันข้างใน นะครับอยู่ด้วยกันเองข้างในโอเคเนาะ นอกจากฟอสโฟลิปิดที่เป็น หลักของเยื่อหุ้มเซลล์แล้วเราจะยังเห็นว่ามีอย่างอื่นปะปนอยู่ข้างในเยื่อหุ้มเซลล์ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่านี่มีคอเลสเตอรอลถูกไหมครับคอเลสเตอรอลเนี่ยครับมีหน้าที่ในการ เกี่ยวกับการให้ความ ยืดหยุ่น แล้วก็ความเป็นของไหลของของเยื่อหุ้มเซลล์คือเยื่อหุ้มเซลล์มันไม่ได้แข็งๆครับแต่มันจะ ยืดหยุ่นมันจะไหลได้เอ่ออันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นกันในเรื่องของการนำสารเข้าออกเซลล์นะเพราะว่าตัวจะเห็นเดี๋ยวเราจะไปเห็นตรงนั้นว่าตัวเยื่อหุ้มเซลล์เราสามารถ คอดสามารถเว้าได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนอกจากคอเลสเตอรอลแล้วยังมี โปรตีนนะครับโปรตีนสีฟ้าๆครับที่เกาะอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับโปรตีนเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดด้วยกันชนิดแรกจะเรียกว่าเป็น integral membrane protein อ่าอันนี้ ชื่ออังกฤษยังไม่ต้องจำก็ได้แต่อันนี้จะเห็นได้ว่ามันทะลุผ่านนะครับจะทะลุผ่าน จากด้านนอกเซลล์มาสู่ด้านในเซลล์เลยนะครับอีกแบบหนึ่งคือตัว peripheral membrane protein อันนี้เป็นโปรตีนที่เกาะ อยู่ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นไม่ได้ทะลุผ่านไปทั้งหมด นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือตัวของ คาร์โบไฮเดรตอยู่ตรงนี้นะครับคาร์โบไฮเดรตจะเป็นสายที่ ยื่นออกมา จากตัวของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับอันนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างเซลล์นะครับแต่ว่าตัวของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ ตัวคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีลิปิดหรือว่ามีโปรตีนเกาะอยู่จะเรียกว่าเป็นไกลโคลิปิดหรือไกลโคโปรตีนก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้อ่ะขอเสริมนิดนึงครับเรื่องของโปรตีนที่แทรกอยู่ระหว่างเยื่อหุ้มเซลล์อ่ะ สมมุติเรามีโปรตีน ชิ้นหนึ่งแทรกอยู่จริงๆตัวโปรตีนก็เหมือนกันครับมันมีส่วนที่ มีขั้วและส่วนที่ไม่มีขั้วขึ้นอยู่กับกรดอะมิโนในบริเวณนั้นๆว่ากรดอะมิโนตัวที่มาอยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไงดังนั้นเวลาโปรตีนพวกนี้มันเรียงตัวมันก็เหมือนกันครับมันต้องเอาด้านที่มีขั้วอยู่กับ มีขั้วไม่มีขั้วอยู่กับไม่มีขั้วนั้นมันก็จะเอาด้านมีขั้วเนี่ยครับอยู่ข้างนอก เพื่อที่จะอยู่กับน้ำนั่นเอง ส่วนด้านที่ไม่มีขั้วนะครับ มันก็จะอยู่ข้างใน นั้นส่วนนี้ของโปรตีนก็เป็นส่วนที่ไม่มีขั้ว เพื่อที่อยู่กับลิปิด หรือสายไฮโดรคาร์บอนตรงนี้ที่ไม่มีขั้วเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้โครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ สรุปอ่ะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเยื่อหุ้มเซลล์มีองค์ประกอบอยู่หลักๆ สี่ ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือตัวของ ฟอสโฟลิปิดนะฟอสโฟลิปิดก็จะมาเรียงตัวกัน สอง ชั้น เอาด้านฟอสเฟตออกด้านนอกให้เจอน้ำ เอาด้านหางที่เป็นสายไฮโดรคาร์บอนเป็นลิปิดเนี่ยเอาไว้ด้านในเจอกันเอง ฟอสโฟลิปิดเรียงตัวกันเป็น สอง ชั้น จะเรียกว่าฟอสโฟลิปิด bilayer ฟอสโฟลิปิด bilayer ถ้าอ่านให้ถูกหลักไว้หลักการออกเสียงอ่านว่าฟอสโฟลิปิด bilayer นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับคือคอเลสเตอรอลนะครับคอเลสเตอรอล อยู่แทรกอยู่ด้านในอ่าคอเลสเตอรอลเป็นลิปิดอย่างหนึ่งถูกไหมครับดังนั้นมันจะอยู่ด้านในเสมอนะครับสังเกตนะครับอยู่ด้านในเสมอเลย โอเคเนาะคอเลสเตอรอลก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับ สมบัติการเป็น fluidity คือการเป็นของไหลของเซลล์นะครับ ส่วนที่สามคือเมมเอ่อโปรตีนนะครับโปรตีนที่แทรกอยู่ระหว่างฟอสโฟลิปิดก็จะมีสองชนิดชนิดที่ทะลุผ่าน เลยกับชนิดที่เกาะด้านใดด้านหนึ่งพอนะครับ แล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือตัวของคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตที่เกาะอยู่ด้านนอกนั่นเองโอเคนะครับนี่คือโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ถามว่าเยื่อหุ้มเซลล์มีหน้าที่อะไรนะหน้าที่หลักๆของมันเลยชัดเจนมากครับก็คือแบ่งขอบเขตของเซลล์นั่นเอง นะครับ แบ่งขอบเขตเซลล์และอีกอย่างคือเป็นเยื่อเลือกผ่านครับเยื่อเลือกผ่านภาษาอังกฤษเรียกว่า semi permeable membrane membrane คำว่า membrane แปลว่าเยื่อ นะครับ permeable คือ ผ่านได้ semi คือกึ่งกึ่ง อันนี้คือให้สารผ่านได้บางชนิดเท่านั้นบางชนิดผ่านไม่ได้นะครับ ถามว่าชนิดไหนผ่านได้ผ่านไม่ได้เดี๋ยวไว้ดูเรื่องการลำเลียงสารผ่านเซลล์นะครับแต่เอาให้รู้ไว้ก่อนว่ามันเป็นเยื่อเลือกผ่านคือคัดให้คัดว่าสารชนิดไหนจะผ่านเข้าออกเซลล์ได้ นะครับ ทีนี้เนี่ยออร์แกเนลอื่นๆภายในเซลล์นะครับออร์แกเนลก็คือเหมือนเป็นโครงสร้างเล็กๆย่อยๆที่อยู่ในเซลล์อีกทีหนึ่งนะครับจะมีลักษณะคล้ายเยื่อหุ้มเซลล์นะครับบางออร์แกเนลเช่นถุง vacuole vesicle หรือไลโซโซม อ่าอันนี้มันคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับแต่พวกนี้เนี่ย จริงๆคือมีโครงสร้างเป็น โครงสร้างของเยื่อหุ้มถุงครับจะเหมือนกับเยื่อหุ้มเซลล์แล้วพวกนี้มันจะมีโครงสร้างเป็นถุงอ่านั้นพวกนี้เดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันทีหลังครับดูเรื่องต่อมาครับ ไซโตพลาซึมอ่าส่วนที่สองแล้วเนาะเมื่อกี้ส่วนแรกคือส่วนห่อหุ้มเซลล์ถูกไหมมี cell wall คือผนังเซลล์กับ cell membrane คือเยื่อหุ้มเซลล์ที่ถัดเข้ามาด้านในแล้วนะครับด้านในถัดเข้ามาเป็นไซโตพลาซึม ไซโตพลาซึมเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ถัดเข้ามาจากเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมดยกเว้นนิวเคลียสนะครับยกเว้นนิวเคลียส ไซโตพลาซึมมีลักษณะเป็นของเหลวครับซึ่งมีสารต่างๆละลายอยู่แล้วก็มีออร์แกเนลอยู่ครับนั้นถามว่าของเหลวเนี่ยมีอะไรเป็นตัวทำละลายตัวทำละลายก็คือ คืออะไรครับของเหลวที่มีเยอะที่สุดในร่างกายมนุษย์คือน้ำนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปน้ำมีเยอะนะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเราเลยนั้นน้ำเป็นตัวทำละลายที่สำคัญของคนเรานะครับ นอกจากมีสารละลายอยู่ก็มีออร์แกเนลออร์แกเนลเป็นโครงสร้างเล็กๆซึ่งมีหน้าที่ต่างกันไปนะครับออร์แกเนลตัวอย่างของมันนะครับคือไมโตคอนเดรีย คลอโรพลาสต์เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมกอลจิบอดี้แวคิโอไลโซโซมไรโบโซมไซโตสเกเลตันเซนทริโออ่ะเยอะ จริงๆมันมีเยอะนะครับอ่ะเรามาดูทีละอย่างกันแล้วกันว่า แต่ละออร์แกเนลทำอะไรนะครับ ไมโตคอนเดรียครับไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็นเสมือนแหล่ง สร้างพลังงานของเซลล์นะครับเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการเผาผลาญ อาหารนะครับ เผาเผาผลาญ อาหาร ให้กลายเป็นพลังงานนะครับ แก่เซลล์ นั้นไมโตคอนเดรียก็จะเจอได้ใน สัตว์พืชแล้วก็จริงๆเจอในสิ่งมีชีวิต แทบทุกชนิดยกเว้นพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นโปรคาริโอตคือพวกแบคทีเรียนะครับ อ่า ต่อมาคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์เนี่ย อ่ะเขียนข้างล่างแล้วกันครับคลอโรพลาสต์หน้าที่ของมันครับหน้าที่หลักของมันเลยเกี่ยวกับการสังเคราะห์ ด้วยแสง ในพืช นั่นเองนะครับก็คือเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานเคมีในรูปของสารอาหารคือน้ำตาลเห็นไหมครับ ต่อมาครับ endoplasmic reticulum อันนี้เนี่ยเขาจะย่อกันว่า อี อาร์ นะครับ อี อาร์ เนี่ยจริงๆมีอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับเรียกว่า R หรือ rough endoplasmic reticulum นะครับกับ เอส อี อาร์ เอส อี อาร์ คือ smooth endoplasmic reticulum ถามว่า rough กับ smooth ต่างกันยังไง rough เนี่ยครับก็คือ ผิวของ อี อาร์ ส่วนนี้จะขรุขระส่วน smooth คือผิว อี อาร์ ส่วนนี้จะ เรียบๆนะครับ ถามว่าขรุขระเกิดเพราะอะไรนี่ขรุขระเกิดเพราะว่ามีออร์แกเนลอื่นมาเกาะนะครับใน อาร์ อี อาร์ เนี่ยคือมีไรโบโซมมาเกาะ ไรโบโซมนะเราจะพูดถึงไรโบโซมก่อนนะครับไรโบโซมเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนโรงงานสำหรับ สร้างโปรตีนให้แก่เซลล์ ครับมันจะเอากรดอะมิโนเนี่ยมาต่อกันเป็นโปรตีนนะครับนั้น อาร์ อี อาร์ เนี่ยคือมีไรโบโซมมาเกาะก็คือ อาร์ อี อาร์ หน้าที่ของมันก็เหมือนกันเลยครับคือคือสร้างโปรตีน ส่วน เอส อี อาร์ หน้าที่ของมันก็คือสร้าง สารพวกไขมัน แล้วก็ทำลาย สารพิษ สะสมสารบางอย่างเช่นแคลเซียมไอออนนะครับ ถามว่าอ่าเราดูหน้าตาของมันกันนิดนึง เนาะ ไมโตคอนเดรียนะครับหน้าตาประมาณนี้ นะครับก็คือจะ เป็นลักษณะของ ถุงหุ้มชั้นหนึ่งแล้วก็มียิกยัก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 อยู่ข้างในนะครับ อ่ารายละเอียดถ้าอยากเรียนรายละเอียดลึกๆจริงๆไปดูในรายวิชาเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นรายวิชาพื้นฐานเนาะ อ่าอันนี้เอามาให้ดู ต่อจากไมโตคอนเดรียอันนี้อันนี้เป็นเซลล์สัตว์จึงไม่มีคลอโรพลาสต์ไม่เป็นไรอันนี้มี อี อาร์ ครับ Endoplasmic Reticulum หน้าตาของมันเหมือนเป็นถุงซ้อนกันเป็นชั้นๆๆๆๆๆอยู่รอบๆนิวเคลียสนะครับ Endoplasmic Reticulum แล้วก็อันต่อมาครับ Golgi body Golgi body เนี่ยครับก็คือจะ รับสารที่ อี อาร์ สร้างนะครับรับสารที่ รับสาร ที่ Endoplasmic Reticulum สร้าง มา ดัดแปลงให้เหมาะสม ก่อนส่งออกนอกเซลล์ นะครับนั้น Golgi body เนี่ยก็จะอยู่ ถัดออกมา จากตัวของ อี อาร์ นั่นเองนะครับ ส่วนตัวอื่น vacuole vacuole เนี่ยลักษณะของมันก็จะคล้ายๆเป็นถุงที่ใช้บรรจุสารเฉยๆนะครับ จดให้ vacuole ถุงบรรจุ สารอาจจะเป็นอาหาร หรือว่าเป็นเม็ดสี หรือสารอะไรก็ได้นะครับต่อมาไลโซโซม ไลโซโซมอันนี้เนี่ย เป็น ถุงบรรจุ เอนไซม์ ย่อย อาจจะใช้ย่อยอาหารก็ได้ย่อยเชื้อโรคสำหรับเม็ดเลือดขาวก็ได้ นะครับ หรือว่าย่อย ออร์แกเนล ด้วยกันเองก็ได้เป็นออร์แกเนลที่ พัง แล้วนั่นเองครับเอาไป reuse recycle ต่อไปไลโบโซมบอกไปว่าเป็นการสร้างโปรตีนครับ ต่อมา centriole centriole เนี่ยครับหน้าตามันจะประมาณนี้เนาะเป็นแท่งสองแท่ง เรียงตั้งฉากกันอย่างนี้ครับส่วนไลโซโซมแวคิโอจะเป็นหน้าตาเป็นถุงเฉยๆไม่มีอะไร centriole นะครับจะเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์เอาเท่านี้ก่อนนะการแบ่งเซลล์ แล้วก็ ไซโตสเกเลตัน ไซโตสเกเลตันเนี่ยจะเกี่ยวกับการ คงรูปเซลล์ ให้ความแข็งแรง หรือว่าการเคลื่อนที่ของเซลล์ก็ได้ นะครับโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าอยากเรียนละเอียดก็อย่างที่บอกไปนะครับไปดูในรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับอ่านี่ครับเป็นเซลล์สัตว์อันนี้เซลล์สัตว์จะเห็นอย่างหนึ่งนะครับคือไม่มี cell wall นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเซลล์พืช เซลล์พืชหน้าตาอย่างนี้ถูกไหมครับอ่า ก็คือมี cell wall ครับมี cell wall ป้องกันแล้วก็มี plasma membrane อีกชั้นหนึ่งนอกจากนั้นก็จะมีสิ่งที่ต่างจากสัตว์ก็คือมีคลอโรพลาสต์ด้วยนั่นเองนะครับอ่าต่อมาครับส่วนข้างในสุดก็คือนิวเคลียส นิวเคลียสเนี่ยครับเป็นบริเวณภายในเซลล์ที่บรรจุสารพันธุกรรมครับหรือ ดี เอ็น เอ ครับจึงเป็นบริเวณที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆของเซลล์ได้ครับเราแบ่งเซลล์เป็นสองชนิด นะครับชนิดแรกคือยูคาริโอติกเซลล์เซลล์ยูคาริโอต พวกนี้คือมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสหรือว่า nuclear membrane นะครับซึ่งโครงสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็จะ คล้ายเยื่อหุ้มเซลล์นะครับแล้วก็มีหน้าที่ก็คือห่อหุ้มสารพันธุกรรมเอาไว้แต่ตรงกันข้ามถ้าสิ่งมีชีวิตชนิดไหนไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ไม่โทษครับไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็จะเรียกว่าเป็นเซลล์โปรคาริโอตหรือ prokaryotic cell เซลล์พวกนี้คือแบคทีเรียนะครับส่วนสิ่งมีชีวิตอื่นก็เป็นยูคาริโอตหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์พืชโปรโตซัว fungi นะครับอ่าเอามาให้ดูครับโครงสร้างของเซลล์แบคทีเรียนะครับเซลล์แบคทีเรียเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสถูกไหมครับดังนั้นตัวของ ดี เอ็น เอ ของมันก็จะ อยู่ลอยเป็นอิสระ นะครับ ตัวของ ดี เอ็น เอ อยู่ลอยเป็นอิสระแต่ทีเนี้ยมันก็ยังมี cell wall อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีหางบางชนิดอาจจะไม่มีก็ได้ครับแล้วแต่ชนิดนะครับ แต่ว่ามีตัว cell wall แต่ส่วนออร์แกเนลอื่นๆก็ไม่มีเลยมีแค่ไรโบโซมอย่างเดียวนะครับไม่มีออร์แกเนลอื่น มีไรโบโซมลอยอิสระแล้วก็มีตัวของ ดี เอ็น เอ ลอยอย่างไม่มี เยื่อหุ้มนิวเคลียสนั่นเองครับอ่าอันนี้จบบทแรกครับเรื่องของโครงสร้างของเซลล์
รักใครชอบใครอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้สักคนนะคะ
สองลบเจ็ดทั้งหมดกำลังห้าอย่างนี้ใช่ปะข้อสองเลยตอบสามเห็นปะแค่เข้าใจนิยามของเลขยกกำลัง